กล้อง Sony Alpha A5001 ทำไลฟ์สดได้ไหมนะฮะ ต้องดูคลิปนี้นะฮะ มีคำตอบแน่นอนนะครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะที่เราจะไปดูการทำไลฟ์ด้วย Sony A5001 นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะฮะ Boy Photo Trick นะครับ วันนี้ผมจะเอากล้อง Sony Alpha A5001 นะฮะ ทดลองในเรื่องของการทำ live streaming นะฮะ เพราะว่ามีทางบ้านสอบถามเข้ามาว่าทำไลฟ์ได้ไหม แนะนำสอนการตั้งค่าด้วยนะฮะ ว่าใช้งานยังไง ตั้งค่ายังไง วิดีโอออกมาเป็นยังไงนะก็ใช้งานได้ดีไหมนะครับคำถามนี้เยอะแยะมากมายนะฮะ เดี๋ยววันนี้มีคำตอบนะฮะ ดูคลิปนี้นะฮะ ห้ามพลาดนะครับ ตามไปดูกันเลย Sony Alpha A5001 นะฮะ ถือว่าเป็นกล้องที่อยู่ในตำนานรุ่นหนึ่งเลยทีเดียว ออกตัวหรือว่าเปิดตัวเนี่ยตั้งแต่ปี 2014 นะฮะ จนถึงปีปัจจุบันนั่นก็คือปี 2020 นะฮะ ยังขายดีอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นกล้องที่สามารถใช้งานได้และก็รองรับระยะยาวด้วยเทคโนโลยีที่ Sony มีนะฮะ ถ่ายภาพนิ่งดีอยู่แล้ว แล้วก็ใช้งานถ่ายบล็อกทำคลิปดีนะฮะ แต่ว่าวันนี้นะครับผมจะเอากล้อง Sony Alpha A5001 รุ่นนี้นะฮะ มาทำไลฟ์สดนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าการทำไลฟ์ด้วยกล้อง Sony Alpha A5001 เนี่ยจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็มีการตั้งค่าแบบไหนนะฮะ ตามไปดูกันเลยนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะเริ่มไลฟ์นะฮะ ผมจะขอแนะนำอุปกรณ์นะฮะที่จำเป็นในการทำไลฟ์นะฮะ นั่นก็คือชิ้นแรกนะฮะ กล้อง Sony Alpha A5001 พร้อมกับเลนส์ fix นะครับ ถ้าใครอยากได้ระยะหน้าชัดหลังเบลอนะครับ แนะนำ2เลนส์นี้นะฮะ นั่นก็คือ E-mount 50 mm f 1.8 นะฮะ กับอีกรุ่นหนึ่งนั่นก็คือ 35 mm f 1.8 นะฮะ อยากได้หลังเบลอมากๆก็คือตัว 50 มิลนะฮะ แต่ว่าอาจจะถอยหลังไกลเยอะนิดนึง ระยะ 35 มิล f 1.8 ไม่ต้องถอยหลังไกลมากนะฮะ ก็จะได้เก็บบรรยากาศกว้างๆแบบนี้ได้นะฮะ แล้วแต่ความชอบนะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกนั่นก็คือ Sony Alpha A5001 นั่นเองนะครับ อุปกรณ์ชิ้นที่2นะฮะที่จำเป็นมากๆนะฮะนั่นก็คือไมโครโฟนนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ที่ผมใช้เนี่ยนั่นก็คือ Saramonic B-Link 500 นะฮะ เป็นไมค์ wireless นะฮะ สามารถต่อจากกล้องหรือว่าคอมก็ได้ แต่ว่าเนื่องจาก Sony A5001 เนี่ยไม่มีช่องไมค์ที่ตัวกล้องนะฮะ วันนี้ผมจะเอา B-Link 500 ที่เป็นไมค์ wireless เนี่ยเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ แล้วก็ add เสียงเข้ามาในการทำไลฟ์เดี๋ยววันนี้สอนให้เลยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นั่นก็คือไมค์ Saramonic B-Link 500 B2 นั่นเองนะครับ อุปกรณ์ชิ้นที่3นะฮะ ชิ้นที่ 3จำเป็นมากๆนะฮะ นั่นก็คือ กล่อง Capture Card นั่นเองนะฮะ หรือว่ากล่อง Live นั่นเองนะฮะ ตอนนี้ที่ผมใช้อยู่นั่นก็คือ Advanced Photo System นะฮะ เป็นกล่องไลฟ์ที่ผมใช้งานเป็นประจำอยู่แล้ว ถือว่าใช้งานค่อนข้างดี ไม่มีปัญหาจุกจิกนะฮะ อุปกรณ์ทั้งหมดในกล่องเนี่ยสามารถพร้อมไลฟ์ได้ทันทีนะฮะ ถือว่าเป็น อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่เอาไว้ทำไลฟ์ค่อนข้างดีด้วยนะครับผม ชิ้นต่อมานะฮะ ชิ้นที่4นะฮะ นั่นก็คือไฟต่อเนื่องที่ผมใช้อยู่นั่นเองตอนนี้นะฮะ นั่นก็คือ Viltrox นะฮะ VL 600T นั่นเองนะฮะ เป็นไฟ Ring Light นะให้แสงที่เป็นค่าธรรมชาติค่อนข้างดีนะฮะ ถ้าผมปิดตอนนี้ เนี่ยฮะ อันนี้คือไฟจากที่บ้านนั่นเองนะฮะ แต่ว่าแสงก็ไม่ได้สวยมากนะฮะ แต่ว่าถ้าเราเปิดไฟ ก็จะให้ค่าความสว่างที่ค่อนข้างดีด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นไฟก็จำเป็นนะครับ ชิ้นอุปกรณ์ชิ้นต่อมานะฮะ นั่นก็คือคอมพิวเตอร์นั่นเองนะฮะ จำเป็นต้องมีคอมพิวเตอร์ด้วยนะฮะ เพราะว่าเวลาที่เราทำไลฟ์เนี่ย เราต้องใช้คอมพิวเตอร์บวกกับโปรแกรม OBS Studio นะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะเอาอุปกรณ์ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยมาต่อให้ดูแล้วก็ test ไลฟ์ให้ดูด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไป set up กล้องกันก่อนว่าต้องเซตอะไรบ้าง เพราะว่าไม่ใช่ว่าเราซื้อกล้องไปแล้วเราสามารถทำไลฟ์ได้เลยนะฮะ ต้องมีการ set up กล้องก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูการ set up กล้องกันนะครับไป ก่อนที่เราจะเริ่มไลฟ์นะฮะ ให้ set up การตั้งค่าที่กล้องก่อนนะครับ แน่นอนฮะ เปิดเครื่องก่อนนะครับผม ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะฮะ ให้ทุกคนกดปุ่มตรงนี้ฮะ ปุ่มตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วหมุนไปที่โหมด ตรงนี้ฮะ Movie หรือว่าวิดีโอนั่นเองนะฮะ กดตกลงครับผม แนะนำให้เลือกโหมดเป็น Manual Video นะฮะ เพื่อที่เราจะตั้งค่าในการ set up วิดีโอเองนะครับผม ขั้นตอนต่อมานะให้สังเกต frame rate ตรงนี้ครับ frame rate อยู่ที่ตรงนี้นะฮะ เราตั้งไว้ที่ 50 เฟรมนะครับ เพราะฉะนั้นการตั้งค่า Speed Shutter นะฮะ ตรงนี้นะครับ Speed Shutter นั่นก็คือ 2 เท่าของ frame rate นั่นก็คือ 100 นั่นเองนะครับ 100 นะฮะ หมุนตรงนี้นะครับ 2 เท่าของ frame rate นะครับ ส่วนค่ารูรับแสง ตรงนี้ที่เราใช้นะ นั่นก็คือเลนส์ 35 มิล f 1.8 นะครับ แนะนำว่าให้กดตรงนี้ 1 ครั้งครับ กดตรงนี้ 1 ครั้งครับ ปึ๊บ จาก Speed Shutter จะมาค่ารูรับแสงให้แล้วนะฮะ ก็ เปิดกว้างที่สุดที่เลนส์มีนะฮะ นั่นก็คือค่า f 1.8 นั่นเองนะฮะ ส่วนอีกอันนึงที่เราต้อง ตั้งค่าไว้เลยนะฮะ นั่นก็คือค่า ISO นะฮะ กดตรงนี้ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ เลื่อนไปที่ตั้งค่าเองนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูว่า ถ้าตรงนี้ แสงตรงนี้ ถ้ามืดมากนะฮะให้ดึง ISO ขึ้นนะครับ แต่ว่าแนะนำว่าอย่าดึงเยอะขึ้นมากนะฮะเพราะว่ามันจะเกิดสัญญาณรบกวนหรือว่า noise นั่นเองนะฮะถ้าผมที่ใช้ไฟแบบนี้เนี่ย ถ้าเราดูสภาพแสงแล้วเราอยากได้ให้ขาวหรือว่า มืดตามที่เราชอบนะฮะแล้วก็ตั้งค่านั้นๆไว้เลยนะฮะเพื่อที่จะได้แสงที่ไม่วูบวาบนะครับ แล้วก็ ทำให้ frame rate ของเราเนี่ยออกมาดูเป็นธรรมชาติมากๆนะฮะ อีกอันนึงที่ตั้งนะฮะหลังจากเราตั้งค่า Speed Shutter ค่ารูรับแสงแล้วก็ค่า ISO เรียบร้อยแล้วนะฮะอีกอันนึงนะฮะนั่นก็คือการตั้งค่า Clean HDMI นะฮะเราต้องเข้าไปที่เมนูนะครับ เข้าไปที่ Setup นะครับผม หาคำว่า HDMI Setting ครับ เห็นไหมขึ้นมาละปุ๊บ ก็จะคำว่า Display HDMI Info Display นะฮะ ให้ทำการ off เมนูนั่นเองนะฮะ เพียงเท่านี้ครับเราก็สามารถเริ่มทำไลฟ์ได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งตัวไมโครโฟนกันนะฮะว่าติดตั้งยังไงแล้วก็กล่องไลฟ์ด้วยนะฮะติดตั้งยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไป อุปกรณ์ชิ้นที่2นะฮะนั่นก็คือไมค์ Saramonic B-Link 500 B2 นะฮะประกอบไปด้วยไมค์แล้วก็ตัว receiver นะฮะ เราจะต้องเอาตัว receiver นะฮะเสียบเข้ากับด้านข้างตรงนี้นะครับ ของคอมพิวเตอร์นะฮะก็จะเป็นช่องหูฟังนั่นเองนะฮะก็สามารถใช้ไมค์ตัวนี้เสียบเข้าไปนะฮะเราก็สามารถลิงก์เสียงจากตัวไมโครโฟนเนี่ยจากคอมพิวเตอร์มายังไมค์อีกตัวหนึ่งได้แล้วนะฮะเพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับผม อุปกรณ์ชิ้นที่3นะฮะนั่นก็คือกล่อง Capture Card นั่นเองนะฮะซึ่งใช้ของยี่ห้อ Advanced Photo System นะฮะ ทั้งสองฝั่งเนี่ยจะมีเป็นช่อง USB กับ HDMI นะฮะซึ่งด้านนี้นะฮะใส่ตามนี้เลยนะครับก็จะเป็นช่องเสียบ HDMI นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นด้านของ USB ซึ่งไปกับคอมพิวเตอร์นะฮะ ลักษณะของการใช้งานหรือว่าเสียบเข้าไปนะครับปุ๊บ ถ้าเสียบได้เรียบร้อยนะฮะไฟตรงนี้จะขึ้นนะครับเดี๋ยวผมเสียบให้ดูนะฮะ ปึ๊บ ถ้าเสียบติดแล้วไฟตรงนี้จะขึ้นนะฮะเดี๋ยวเรามายังด้านนี้ของตัวกล้องนะฮะ ของ Sony นะครับ ตอนนี้ ก็เราก็จะเสียบ HDMI นะครับไปที่กล้องเลยนะฮะ HDMI ของ Sony ก็อยู่ด้านนี้นะครับ เสียบเข้าไปได้เลย ซึ่งถ้าเสียบไปเรียบร้อยนะฮะปุ๊บ ไฟ2ด้าน2ฝั่งนี้นะครับจะติดนะครับ เห็นไหมฮะเนี่ยครับอันนี้คือการต่อกล้องเข้ากับคอมด้วยกล่อง Advanced Photo System หรือว่ากล่องไลฟ์นั่นเองนะฮะถือว่าต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ Viltrox VL 600T เนี่ยเป็นไฟต่อเนื่องนะฮะที่เป็นแบบ Ring Light นั่นเองนะฮะเป็นไฟกลมนะฮะสามารถให้แสงได้เลยนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะฮะที่เราจะเข้าไปในเรื่องของการตั้งค่าที่ตัวโปรแกรม OBS Studio หรือว่าตัวคอมพิวเตอร์นะฮะเดี๋ยวเราเข้าไป setup โปรแกรมกันเลยนะฮะ แต่ก่อนอื่นนะฮะที่เราจะเริ่มไลฟ์นะฮะ ให้ทุกคนดาวน์โหลดโปรแกรม OBS Studio มาไว้ที่คอมพิวเตอร์ก่อนนะฮะ ตอนนี้ผมได้โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ดับเบิลคลิกเข้าไปนะฮะ แนะนำว่าให้เป็น Windows 10 นะครับในการใช้งานนะฮะ หน้าตาของโปรแกรม OBS นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ช่องแรกนะฮะนั่นก็คือ Scene นั่นเองนะฮะ Scene เนี่ยก็จะเป็นฉากแต่ละแบบให้เรานะฮะ แล้วเรามาช่อง 2 นะฮะ ช่องที่ 2 นะฮะคำว่า Source นะฮะ ผมก็จะกดคำว่าบวกนะครับผม ตอนนี้ผมจะดึงภาพนะฮะจากกล้อง Sony นะฮะ เข้ามานะฮะ นั่นก็คือ Video Capture Device นะครับ กดไปที่โอเคนะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้ภาพจากตัวกล้อง Sony มาเรียบร้อยแล้วนะครับ กด Ctrl F ครับ ตอนนี้นะฮะผมก็จะได้ภาพที่เต็มจอมาแล้วนะฮะ อันดับที่2นะฮะให้ผมดึง เสียงเข้ามานะฮะ ผมก็กดบวกเข้าไปนะฮะ แล้วก็ Audio Input Capture นะฮะ ผมก็จะเลือก ใช้ไมค์ตัว Saramonic B-Link 500 B2 นะฮะ ถ้าเรา add เสียงเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าดึงแล้วไม่มานะให้ปิดโปรแกรมไป1ครั้งนะฮะ แล้วก็เปิดใหม่นะครับ ตอนนี้ที่ผมใช้นะฮะนั่นก็คือเสียงมาแล้วนะครับผม หลังจากนั้นนะฮะให้เราตั้งค่านิดหน่อยนะครับ ก่อนที่เราจะทำไลฟ์นะครับ เข้าไปที่ Setup นะฮะ แล้วก็ ตั้งค่าทั่วไปนะฮะ ก่อนที่เราจะ stream หรือว่า Output หรือว่า Audio นะฮะ แล้วก็วิดีโอนั่นเองนะฮะ ผมจะเข้ามาตั้งค่าที่วิดีโอนิดหน่อยนะฮะ ให้ตั้งค่าไว้ที่ 1920 x 1080 นั่นก็คือความละเอียดของวิดีโอที่เราจะเอาไว้ทำไลฟ์นั่นก็คือ Full HD แล้วก็ frame rate อยู่ที่ 30 เฟรมนะครับ นั่นเองนะฮะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถ เริ่มที่จะ ทำไลฟ์ได้แล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อมานะฮะ เดี๋ยวผมจะขอ Key Stream นะฮะจาก Facebook นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมจะขอเข้ามานิดนึงนะฮะ ก่อนจากนั้นเราย่อโปรแกรมลงก่อนนะครับ เข้าไปที่ Google Chrome นะฮะ เลือกไปที่ Facebook นะครับ ตอนนี้เราจะเริ่มถ่ายทอดสดเนี่ย หน้าต่างของคอมพิวเตอร์ก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ กดไปที่ถ่ายทอดสดนะครับ รอสักครู่นะฮะ รอสักครู่นะครับ ใช้ Key Stream ครับผม ใช้ Key Stream นะครับ ในการ ขอรหัสผ่านในการทำไลฟ์นะ แล้วก็กดคัดลอกมาตรงนี้ครับ หลังจากนั้นนะฮะ เราก็จะเอา Key Stream เนี่ยไปวางตรง Setup ครับผม เข้ามาคำว่า Stream ครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็น Facebook Live นะครับผม เพราะว่ามีให้เลือกค่อนข้างเยอะมากนะฮะ ไม่ว่าจะไป YouTube หรือว่าอะไรก็ได้นะฮะ เราเลือกไปที่ Facebook Live นะฮะ อันนี้เคยไลฟ์มาแล้วให้ delete ทิ้งนะครับ แล้วก็ กด คีย์วางไปใหม่นะครับผม แล้วก็ apply โอเค นะครับ เท่านี้เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นผมก็สามารถทำการไลฟ์ได้เลยนะฮะ ตอนนี้ผมจะขอ start stream เลยนะครับผม ปึ๊บ ตอนนี้ เราเชื่อมต่อกับ Facebook Live ได้แล้วนะฮะ ตอนนี้อยู่ในสถานะเตรียมพร้อมนะครับ ตรงนี้ผมอาจจะตั้งเป็น ส่วนตัวแล้วกันนะฮะ เพราะว่ายังไม่ให้ใคร เห็นนะครับ ตั้งชื่อหัวข้ออะไรใดๆก็ได้นะฮะ ตามช่องตรงนี้นะฮะ จะเป็น Live Facebook Sony A5001 อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ หลังจากนั้นนะฮะ เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมก็จะทำการกด ถ่ายทอดสดนะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการทำ Live Streaming ผ่าน OBS นะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ ทำการ Live Streaming ผ่านโปรแกรม OBS Studio นะฮะ กับ Sony Alpha A5001 นะฮะ พร้อมเลนส์ 50 มิล f 1.8 นะครับผม และที่กำลังไลฟ์ในตอนนี้นะฮะ นั่นก็คือ ภาพที่เกิดจากกล้อง Sony Alpha A5001 นะฮะ พร้อมเลนส์ Fix 50 มิล f 1.8 นะฮะ ได้ภาพหน้าชัดหลังละลายที่ค่อนข้างสวยงามมากๆนะฮะ ถ้าใครที่ชอบภาพแนวนี้เนี่ยแนะนำว่าเลนส์มีประโยชน์มากนะครับสำหรับการใช้งานนะฮะ และก็กล้องที่สามารถถอดเปลี่ยนเลนส์ได้ถือว่าก็ให้การใช้งานที่ค่อนข้างดีมากๆด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะผม test ให้เรียบร้อยแล้วนะครับว่ากล้อง Sony ที่เป็น mirrorless สามารถถ่ายภาพนิ่งได้ดีแล้วนะฮะ ยังสามารถเอาไว้ทำไลฟ์สดหรือว่า live streaming เนี่ยได้ดีเช่นกันนะครับ ถ้าตัวกล้องนะฮะใช้แบตเตอรี่เนี่ยได้ประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆนะครับ แต่ถ้าใครอยากไลฟ์ได้เวลานานๆนะฮะแนะนำให้ซื้อแบตเตอรี่ dummy หรือว่า DC Cooper นั่นเองนะฮะ สามารถไลฟ์ได้ยาวๆเลยนะครับ โดยไม่ต้องเป็นห่วงหรือว่ากล้องตัวนี้จะดับกลางคันนั่นเองนะฮะ หรือว่าเรา test มาแล้วนะฮะผ่านการใช้งานมาค่อนข้างดีแล้วก็ใช้งานได้ระยะยาวแน่นอนนะครับ ส่วนตัวเรื่องของไมค์นะฮะไม่มีเราก็สามารถซอสเสียงจากตัวคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นกล้องรุ่นนี้นะฮะสามารถไลฟ์ได้ค่อนข้างดี แล้วก็ให้ภาพที่สวยงามด้วยนะครับ ส่วนวันนี้นะฮะผมต้องขอลาไปกับคลิปนี้เลยนะครับ ใครนะฮะสงสัยอะไรนะฮะคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะฮะ วันนี้ผม Boy Photo Trick นะฮะต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย